ญาว่า บุคคลผู้มีกิเลสเบาบางก็มี ผู้มีกิเลสหนาก็มี ผู้มีอินทรีย์คือศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาแก่กล้าก็มี ผู้มีอินทรีย์อ่อนก็มี มีอาการอันนี้แล้วก็มี ผู้มีอาการชั่วก็มี เป็นผู้จะพึงสอนให้รู้โดยยากก็มี เป็นผู้สอนให้รู้โดยง่ายก็มี ผู้มีกิเลสน้อย มีอินทรีย์แก่กล้า มีอาการดีและอาการ สอนให้รู้ได้โดยง่ายก็มี ก็อาจจะรู้ธรรมพิเศษนั้นได้ฉับพลัน ผู้มีคุณสมบัติเช่นนั้น พอประมาณกลางๆ เมื่อได้รับการอบรมในปฏิปทา อันเป็นส่วนเบื้องต้น จนมีอินทรีย์แก่กล้าก็สามารถจะบรรลุธรรมพิเศษนั้นได้เช่นเดียวกัน ผู้ที่มีคุณสมบัติเช่นนั้น ยังอ่อน หรือยังมีอุปนิสัย ที่ควรได้รับคำแนะนำ ในธรรมเบื้องต้นเบื้องต่ำไปก่อน เพื่อบำรุงอุปนิสัย เมื่อเป็นเช่นนี้ พระธรรมเทศนาคงไม่ไร้ผลแต่จำพวกที่ ไม่ใช่เวไนยสัตว์คือไม่ยอมรับการแนะนำ หรือเปรียบด้วยดอกบัว อันเป็นภัตสาหารแห่งปลาและเต่า ฉะนั้น ครั้งทรงพิจารณาด้วยพระปัญญาอย่างทราบเวไนยสัตว์ผู้ที่จะได้รับประโยชน์จากพระธรรมเทศนานั้นแล้วหฤทัย เพื่อจะแสดงพระธรรมเทศนาอย่างนั้นแล้ว ก็ทรงดำริ หาผู้สมควรได้รับเทศนาครั้งแรก ทรงปรารภถึงอารารดาบส และอุทกดาบส ที่พระองค์เคยอาศัยอยู่ และศึกษาลัทธิในการก่อนว่า ท่านทั้งสองสิ้นชีพเสียแล้ว ต่อจากนั้นทรงระลึกถึง ปัญจวัคคีย์ว่าที่อุปการะแก่พระองค์มาก เพราะได้เป็นอุปถากพระองค์ เมื่อครั้งบำเพ็ญทุกกรณียกิจ จึงทรงกำหนดว่า จะแสดงธรรมแก่ปัญจวัคคีย์ก่อน จึงเสด็จออกจากร่มไม้ อชปารินิโคทะ ในเช้าวันที่ 15 ค่ำเดือน 8 เสด็จถึงป่าอิสิปตมฤคทายวัน แขวนเมืองพาราณสี อันเป็นที่อยู่แห่งปัญจวัคคีย์ในเย็นวันนั้น ครั้งรุ่งขึ้นวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 พระองค์จึง แสดงปฐมเทศนา ประกาศความตรัสรู้เองโดยชอบ ดังพระบาลีในพระธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ที่ได้ยกขึ้นตั้งเป็นอุบทอุเทศ เบื้องต้นนั้นว่า ทุกไม่ควรเสพ คือประกอบด้วย ไม่ประกอบตัวให้พัวพันด้วยความสุขในกาม เป็นธรรมอันเลว